เอาละเกมนี้เราต้องสามัคคีกันอยู่ในวงนะคุณยาย
แหมเกมสามัคคีเหรอฉันไม่อยากจะสามัคคีกับต่อตอร์ปิโดเลย
ไม่ได้นะคุณยายอย่าออกนอกวงเด็ดขาดเลยเราต้องสามัคคีไปด้วยกันนี่ถ้าเราออกนอกวงนะมันจะเป็นอย่างนี้นี่เห็นไหมเวลาจะนับถอยหลังนี่คุณยายลองดูอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดูนะให้เพื่อนๆดูเจิบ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 คุณยายลองเดินออกนอกวงสิเฟิบเห็นไหมเนี่ยเวลาเนี่ย <laughs> ตัวแตก นี่ครับเป็นเกมที่ต้องสามัคคีกันมากๆเลยให้อยู่ในวงนะครับทุกคนเพื่อนๆก็มาเล่นกันได้นะ
งั้นฉันเกาะติดแกไปเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
โอ้โหเดี๋ยวจะไปไหนเล่าอ่ะโอเคไปด้วยกันดีกว่าปาคุณยายมานี่เร็ว อันนั้นทางตันคุณยายมาทางนี้ดีกว่าทางนี้เฟิบเฟิบเฟิบอ่ะไปตามวงกลมเลยอยู่ด้วยกันตัวติดกันไว้อันนี้มีให้ขึ้นกับลงเหรอไปยังไงดีคุณยายขึ้นมากระโดดขึ้นกันฮึบฮึบโอเคตัวติดกันไว้ตัวติดกันไว้และอันนี้คือกดสวิตช์สีเขียวเหรอ กด E เฟิบอ๋อแล้วก็ข้างล่างก็จะขึ้นมานี่ไงจะเป็นสปริงมานะครับเอ้าเดี๋ยวนะไม่ได้เหรอ ฟืบขึ้นมาอย่างนี้แล้วฟืบขึ้นมาอย่างนี้อ๋อต้องมีคนลงไปเหรออ๋อหรือว่าต้องให้คุณยายลงข้างล่างแล้วเรากดสวิตช์อ่ะคุณยายลงไปข้างล่างก่อนเจิบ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 อ่ะลงไปข้างล่างแล้วเรียบร้อยต้องค่อยๆเดินใช่ไหมตามวงนี้ปึ๊บปึ๊บแล้วเราต้องไปกดสวิตช์ใช่ไหมคุณยายอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงกดสวิตช์ให้คุณยาย ดีขึ้นมาแล้วเป็นไงล่ะอ่ะแล้วก็กดอันนี้ปึ๊บขึ้นมาแล้วอ่ะแล้วคุณยายก็ไปต่อแล้วเราก็กดสวิตช์อันนี้ปึ๊บเรียบร้อยกดสวิตช์แล้วก็มาฝั่งนี้ ปึ๊บ นี่เป็นไงล่ะเอา
เนี่ยแล้วทำไมฉันกลับมาที่เดิมเนี่ยเจ้าต่อตอร์ปิโด
หรือว่ามันต้องไขปริศนาเหรอไหนขอดูซิอ๋อมันมีสวิตช์อยู่ฝั่งโน้นนั่นไง อ่ะงั้นขออีกรอบ
มาเดี๋ยวฉันไปกดเอง
อ่ะงั้นคุณยายขึ้นไปกดแล้วกันปึ๊บปึ๊บตามเส้นตามเส้นคุณยายไปอ่ะแล้วก็รออ่ะคุณยายปึ๊บ โอเคแล้วก็กระโดดไปฝั่งโน้นเฮ้ยจึ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วก็กระโดดไปฝั่งโน้นอ่ะจึ๊บอ่ะ อ่าแล้วก็ปึ๊บนี่แล้วก็ปาดี้แล้วก็กดสวิตช์ได้ไหมคุณยายกดสวิตช์ให้คุณยายลงมาเหรอเออเดี๋ยวนะอ๋อมันมีปริศนาตรงนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอากล่องนี้เหรอ กล่องนี้เป็นเลขหนึ่งหรือเปล่าอ่ะลองดูนะครับดันดันดันหนึ่งหนึ่งฮึบฮึบโอเคแล้วก็สองสองมานี่ฟึบฟึบน่าจะเป็นไขปริศนานี้นะน่าจะใช่มั้งแล้วก็ดันเข้าไปฮึบฮึบอ๋อนี่ไงเป็นสีเขียวแล้วเลขห้าอ๋อมันต้องดันให้สุดเลยเหรอเอาสองก่อนแล้วกันต้องให้เข้าล็อกพอดีเลยทุกคนจึงได้ไหมอ่าได้แล้วเลขสองฮึบเข้าไปสิอึดจุบเรียบร้อยหนึ่งสองสาม มีโค้ดตรงกระดานหนึ่งสองสาม แล้วไปไงต่อออกเหรออ่ะลองเดินออกดูแกนี่เราต้องเดินออกใช่ไหม อ๋อข้างบนแกนี่ก็ต้องแก้ไขปริศนาเพิ่งเห็นนะเนี่ยแกนี่โทษที
เจ้าต่อตอปิโดไม่ยอมดูเลย
อ๊บอ๊บโอเค เรียบร้อยได้หมดแล้วข้างบนกับข้างล่างข้างบนมีเลขอะไรไหมแกรนนี่ข้างล่างมีเลขหนึ่งสองสามแล้วก็รหัสข้างหลังมีสามตัวเราต้องหา
นี่ข้างบนของฉันแปดหนึ่งแปด
อ๋อของแกรนนี่แปดหนึ่งแปดนะครับของคุณยายของฉันหนึ่งสองสามข้างล่างงั้นรวมเลขกันเป็นหนึ่งสองสามแปดหนึ่งแปดทุกคนนี่ปะลงไปข้างล่างกันดีกว่าตรงนี้เป็นปริศนานะครับเออมีสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมแล้วก็เป็นรูปดาวเออหนึ่งสองสามหรออ๋องั้นก็หนึ่งสองสามงั้นสองก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหมแกนนี่เปลี่ยนเป็นสามเหลี่ยมโอเค แล้วก็รูปดาวตรงนี้อ่าแล้วก็แปดหนึ่งแปด แปดหนึ่งแปดสามเหลี่ยมคว่ำถูกไหม ขอดูหน่อยหนึ่งหรอเลขหนึ่งสี่เหลี่ยมเอ๊ะเดี๋ยวนะหนึ่งสองสามก็ถูกแล้วนี่นา
ไงจะต่อตอปิโดเวลามันหยุดแล้วอ่ะ
เออก็น่าจะใช่นะเพราะว่าเนี่ยเราไขรหัสปริศนาน่าจะถูกแล้วเนี่ยโอเคงั้นลองกด reset เกมนะแกนนี่ อ่ะจบแล้วทุกคนมันมีแค่ด่านแค่นี้
นี่นี่จะต่อตอปิโดเล่นอีกสิครั้งนี้ฉันขออยู่ข้างล่างบ้าง
อ่ะอ่ะก็ได้เราทำลายสถิติกันมาก็คือแบบเราวิ่งแบบเร็วๆเลยมะ
ได้เลยได้เลย
โอเคงั้นเตรียมนะสามสองหนึ่งพุ่งเลยฟืบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกดดี้ผิดด้านแล้วผิดด้านแล้วแกดดี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้แกดดี้ <laughs> ทำลายสถิติมากนะครับอยู่นี่เดี๋ยวนี่ <laughs> นั่นไง
แง่เมื่อกี้ฉันแกล้งเล่นน่ะขอใหม่ได้ไหม
โอ้โหแกดดี้อีกรอบก็ได้นะฝั่งนี้นะแกดดี้เราต้องนัดแนะกันก่อนโอเคสามสองหนึ่งไปเร็วฟืบฉันอยู่ข้างบนฮึบฮึบโอเคขึ้นมาแล้วไปเลยแกดดี้ฟืบฟืบฟืบมามาเต็มตัวเต็มกดสวิตช์ให้แกดดี้นะครับชึบโอเคไปเร็วฮึบอ่ะไปต่อเลยแกดดี้กระโดดเลยกระโดดได้เลยชึบอ่ะปึ๊บกดสวิตช์อ่ะแล้วก็ไปนี่แล้วก็กดสวิตช์ให้แกดดี้ดีเป็นไงล่ะแกดดี้ก็กระโดดนะครับปึ๊บแกดดี้ก็กดสวิตช์ได้กดสวิตช์ปึ๊บโอเคประตูเปิดแล้วอ่ะแล้วเราก็ไปแก้ไขปริศนาข้างบนนี้กันฮึบนี่ตามตามแกนนี่ก่อนเลยอ่ะแกนนี่เอาไหนเลือกเลยนี่ครับมุมมองอีกแบบหนึ่งนะครับเออเลขสิบอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวให้แกนนี่ก่อนนี่ดูตามแกนนี่นะครับแกนนี่ก็ค่อยๆดันนะครับมุมมองนะครับจากตรงนี้นะครับมองได้อ่าเรียบร้อยเลขแปดนี่ฮึดฮึดดันแกนนี่ไปฝั่งนี้ละนี่เราต้องคอยมองนะครับไม่ให้เพื่อนเราโดนเลขสิบอยู่นู่นเลยแน่ เลขสิบของฉันอยู่ฝั่งนู้นเลยเดี๋ยวฉันค่อยๆดันเลขแปดเลยอะฮึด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 นี่เลขแปดโอเคเลขแปดไปฝั่งโน้นแล้วเรียบร้อยของแกนี่กำลังดันนี่เพื่อนๆก็เล่นได้นะมากับเพื่อนสองคนนะครับอ่าหรือใครแบบว่าอ๋อเล่นกับพ่อแม่ครอบครัวก็ได้นะนี่ชึบเดี๋ยวนะฉันลองดันอันนี้ก่อนได้ไหมฟึบนี่แอบดันนะครับนี่โอ้ยได้นี่เฮ้ยจึ๊บโอ้ติดติดออกมาใหม่ออกมาใหม่ต้องอยู่ในวงกลมนะทุกคนมาฝั่งนี้จึงดันฮึบไม่ได้ติดนิดนึงมาทางนี้อุ้ยเลยอุ้ยปุ๊บปุ๊บอุ้ยเกือบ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 โอเคยังได้อยู่ฮึบค่อยค่อยค่อยๆอ่ะฮึบโอ้ติดติดโอ้โหยากอยู่ไปโอ๊ยจุบจุบจุบกลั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 บ <laughs> โอ้เนี่ยมันต้องค่อยๆกลับนะทุกคนอุ้ยได้แล้วได้แล้วเย้เลขแปดได้แล้วจุดจุดดีเลขเก้าได้แล้วเลขสิบอยู่ฝั่งนี้เลขสิบอุ้ยอุ้ยจุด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 ได้อยู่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 โอเคฮึบ เลขสิบได้แล้วเลขเก้าไปฝั่งโน้นดันไปฝั่งโน้นเลขเก้านี่นี่ดัน เรียบร้อยเลขหกเลขเจ็ดเลขเจ็ดดีดีดีฟึบฟึบเลขเจ็ด เย้ครบแล้ว อ่ะจดไว้นะครับ เจ็ดเจ็ดห้านี่ใช้ปากกาจดก่อนเจ็ดเจ็ดห้า
เจ้าต่อตอปิโดไม่ลงมาช่วยเลย
โอ้ โอ้คุณยายให้ลงไปช่วยมาคุณยายมาแล้วมาช่วยกันได้นะครับข้างล่างเป็นไงล่ะง่ายกว่าเดิมแล้วก็สักพักนานกว่าเดิมนะครับแล้วก็ดัน
ของฉันจะต่อตอปิโดอันนี้
โอ้โอ้โอ้วืดวืดเลขสองปึ๊บปึ๊บอ๋อ
แงจะต่อตอปิโดออกนอกวง ขอโทษคุณยายเอาใหม่เลย
อันนี้ครับเอาใหม่นะครับนี่เราได้หนึ่งเจ็ดสามนะครับของคุณยายก็เหลืออันสุดท้ายนะครับ
แง่รอก่อนแป๊บหนึ่ง
เรียบร้อยหนึ่งเจ็ดสามแล้วเราต้องไปดูเลขข้างล่างปะคุณยายคุณยายเป็นหกแปดหกนะครับกับหนึ่งเจ็ดสามโอเคหกแปดหก หกก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่าไม่ใช่สี่เหลี่ยมอันแรกนะครับเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับอ่ะอ่ะนี่ไง แล้วก็แปดก็เป็นสามเหลี่ยมคว่ำอ่าถูกต้องแล้วก็หกก็เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันกับอันแรกฟึบอ่าถูกต้องต่อไปก็เป็นหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเป็นสี่เหลี่ยม อ่าสี่เหลี่ยมแบบเมื่อกี้เลยคุณยายอ่าใช่แล้วแล้วก็เจ็ดเป็นเอ่อกระป๋องฟึบเป็นรูปกระป๋องอ่าใช่แล้วแล้วก็สามเป็นรูปดาว ใช่ไหม อ่ะเย่ผ่านแล้วเป็นยังไงล่ะใช้เวลาทั้งหมดโอ้ไม่ถึงหกนาทีห้านาทีห้าสิบเอ็ด
แง่เราทำลายสถิติเร็วกว่าเดิม
โอ้เร็วกว่าเดิมเหรอ โอเค ถ้าเกิดใครชอบแมปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์ให้กับต่อตอปิโดคุณยายแกรนนี่ด้วยนะ แต่เสียดายเล่นได้สองคนครูบอดี้ก็เลยไม่มานะครับสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายเอาเอาเดี๋ยว
ฉันไปแหละ
เดี๋ยว โอ้ทีมเวิร์กกันมากเลยคุณยายแกดดี้เนี่ยอ่ะยังจะไปอีกนั่นไงอ่ะไปละ bye ทุกคน ปล่อยคุณยายไปคนเดียว